ฟ์สดที่สอง ได้พักสายตาสักคืนนอนเลยนะคะ คุณธัญพัฒน์ <laughs> ห้ามเล่นโทรศัพท์พรุ่งนี้หลับนอนกันแต่วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราได้มาอดหลับอดนอนกันในวันต่อๆไป กลัวเจ้าภาพหลายๆเจ้าจะงดไลฟ์สดจังค่ะ เล่นไหนแม่ วัดรังสิตค่ะ ไม่งดหรอกค่ะ เป็นบางวัด เป็นบางที่ ดูทุกเรื่องค่ะ สวัสดีเจฟซี่ ไม่หรอกค่ะ เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา แบบแผนงานของเขา จ้ะ ไม่ได้เป็นงานเก่าค่ะ เป็นงานใหม่นี่แหละ แต่ว่านุ่นเขาติดธุระเก่า แล้วก็เลย บางแพรอวันที่3จองโต๊ะแล้ว4ตัวนี่ น้องนุ่นติดธุระค่ะ ก็กำนันกุ้งเขาก็ดีกับเราหาเรามา นานนมนานหลายปีแล้ว เราก็เลยไป เราก็ถามว่ากำนัน แต่ว่านุ่นเขาไม่ว่างกำนันเอาไหมไม่เป็นไร มาเถอะแม่ลุงฟ้าพาจัดลิเกมาเถอะไปช่วยวัดเขาหน่อยนะคะเพราะเมื่อปีที่แล้วเราก็ไปเล่น สมัยที่นุ่นยังไม่ได้มาอยู่ค่ะวัดเนี้ย ยังไงก็อยู่ใกล้ๆไปเชียร์กันหน่อยนะจ๊ะ คืนนี้จะบอกว่า <laughs> ใช่ จะถ่ายต่อๆเนี่ย คนมันรักตอนไม่มีไรถ้าใจมันรัก ก็ไปหน้างาน ถูกมาหน้างานก็ได้ค่ะ ผ่านตลาดสีมหาวิทยาลัยรังสิตจ้า จะตุ้งกันไหมเนี่ย วัดหนองเอียน วันนี้ทาสีซีดๆบ้างค่ะ จากที่อาทิตย์ที่แล้วแจ๊ดๆสีเข้มๆมา อาทิตย์นี้เปลี่ยนเป็นสีนี้บ้าง สวัสดีค่ะ ดูแล้วก็อยากดูอีกเพราะมุกไม่ซ้ำ วันนี้มีจ้าพรุ่งนี้ไม่มีจ้า ไม่ต้องถ่ายที่นอนเลย น้องใหม่ หมอทำขวัญประเดิมสักก่อนดิ อ้าว สวัสดีคุณเติ้ลทุกคนคุณเติ้ลมาแล้วค่ะ คุณเติ้ลเป็นไข้นะคะ แม่ส่งการมาแถวเสนาไปจ้ะนี่หนึ่งแดงแล้วคุณเติ้ลท้าอะไรสักหน่อยสิคะคุณเติ้ลเร็วเร็วเร็วทำคอนเทนต์หน่อยเร็วคุณเติ้ล คุณเติ้ลมาค่ะพวกเรา จะท้าทายอะไรอีกไหมคะ ได้เลยนะคะ คุณเติ้ลรอคุณเติ้ลอยู่ค่ะ อยากเห็นแม่ใหม่ดัดผมบ้างจ้ะ ดัดก็คงจะหัวฟูกันนะสวัสดีคุณธเนศค่ะคุณธเนศกลับไปมาเลเซียแล้วใช่ไหมคะ มาเลเซียเป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังบ้าง ไปยากไหมอยู่ยากไหม เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเหมือนมีคนจะหาไปเล่นมาเลเซีย แม่ก็อยากศึกษาข้อมูลนะจ๊ะ วันที่ 23ค่ะ ไม่ไหวไข้กินอ๋อจ้าจ้าจ้าไปจ้าเดี๋ยวคืนนี้ให้น้องเติ้ลออกสามฉากพอไม่ออกเยอะค่ะ คุณเติ้ลคะก่อนคุณจะไปคุณไปซื้อยาร้านบุญชินกินนะคะหายแน่นอน แล้วไลฟ์ในต่อต่อได้ไหมแม่ไม่ไหล มาแล้ววันนี้แม่ แป๊บค่ะ